ลูลู่ร้องไห้สารภาพบอกสามี เกือบไม่ได้แต่งงาน ลูลู่ร้องไห้สารภาพนอกใจสามี เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักของนักร้องสาวคนดัง ลูลู่อาสยาม หรือลูลู่ดวงฤดี เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ เรียกได้ว่าแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับลูลู่อาสยาม หรือลูลู่ดวงฤดี หลังที่คบหาแฟนหนุ่มนอกวงการมานานถึง ยี่สิบ ปี โดยล่าสุดสาวลูลู่ได้จูงมือแฟนหนุ่มสุชาติมาเผยถึงเส้นทางความรัก ผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มกับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภาพร้อมสารภาพกับเรื่องราวที่เคยทำผิดต่อสามี เกือบไม่ได้แต่งงานเป็นเจ้าสาวแล้ว เคยนอกใจสามีไปมีหนุ่มคนใหม่ลูลูต้องบอกก่อนว่าเราคบกับเขาตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าวงการ จนวันหนึ่งเราเข้าสู่วงการ มีคนรู้จัก มีเงินทองทุกอย่างเข้ามา และเราก็ไม่รู้คำว่าหลงตัวเอง หลงระเริง เราไม่รู้ เราตามทุกสิ่งอย่าง พอเราไปงานคอนเสิร์ตไปเจอผู้ชายก็รู้สึกว่าทำไม ผู้ชายคนนี้โดนใจจังเลย รู้สึกชอบจังเลย ทั้งที่สามีก็อยู่บ้าน แล้วเราก็พูดคุยกับเขาเลยว่าไม่อยากอยู่ด้วยแล้ว อยากอยู่คนเดียวมีตอนแรกเราก็ตกใจ ใจหายเหมือนกัน คิดว่าเขาอำ แต่สังเกตพฤติกรรมเขา เขาเปลี่ยนไปในช่วงนั้น ซึ่งช่วงนั้นงานเขาเยอะ เขาจะไม่ค่อยได้กลับบ้าน เพราะว่าขึ้นเหนือลงใต้ ประมาณสองอาทิตย์ ถึงจะได้กลับมาบ้านที ความรู้สึกเราก็เลยรู้ว่าเขาเปลี่ยนไป เราเลยนั่งคุยกับเขา ก็ไม่ยอมบอก แต่เขาบอกว่าอยากอยู่คนเดียว ลูกเปิดใจแล้วตอนนั้น ก็ไม่อยากอยู่กับเขาแล้ว มันเหมือนกับหมดรัก เหมือนเราไปเจอคนที่ใช่และสวยงาม ซึ่งเป็นความหลงผู้ชายคนใหม่มากกว่า คนเตือนเราหมดแต่เราไม่ฟัง เพราะเราอยากจะไปอย่างเดียว ลูกรู้ว่าการที่เราออกไปเผชิญข้างนอก มันไม่ใช่ มันกลับทำให้เรารู้สึกว่าเราจะเสียผู้ชายที่อยู่ด้วยกันตลอดเวลา ซึ่งเขาเป็นคนดี ไม่เคยทำผิดกับเราเลย ไปหากับอีกคนหนึ่ง มันไม่ใช่ความรัก แต่มันเป็นการหลงระเริงชั่ววูบ หนูบอกเลย มาเลย ก็ถามเขาไปว่ายังไงบ้าง สามี ตอนนั้นเขาก็ให้ลาล่าโทรมาถามว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะเขาจะบล็อกเบอร์ผมเลย ซึ่งผมก็ติดต่อเขาไม่ได้ ร้านราบก็บอกว่าคนอยากจะคุยด้วย ผมก็รู้อยู่แก่ใจว่าน่าจะเป็นเขา เพราะมันเป็นความผูกพันด้วย เราอยู่ด้วยกันมาเจ็ดปี รู้ว่าจะเป็นเขาคุยด้วย เราก็คุย ซึ่งเขาก็บอกว่าจะกลับมานะ ผมก็บอกว่าถ้าอยู่ไม่ได้ก็กลับมา ลูก หนูว่าถ้าเขาไม่รอหนูวันนั้น และถ้าหนูไม่ได้ตัดสินใจกลับมา คงไม่มีหนูในวันนี้ และสิ่งที่เราสร้างมาด้วยกันตั้งแต่ไม่มีอะไรเลย ถ้าเขาไม่ให้อภัยหนู รีบดึงหนูกลับมา และไม่ได้แต่งงานกัน หนูรู้สึกผิดมาก หนูบอกเลยว่าถ้าย้อนเวลากลับไป หนูจะไม่ทำเลย และสิ่งที่หนูทำไป หนูไม่รู้ว่าอันไหนคือความจริง หรือว่าอันไหนคือหลอกลวงในชีวิตเรา พูดทั้งร้องไห้